พี่รู้ไหมประเทศไทยเนี่ยรัฐประหารมากที่สุดในในโลกนะ โอ้ตั้งสิบสามครั้งอะพี่
<laughs>
จริงๆที่สำเร็จนะ
ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าใช่ไหมครับ
สองสี่ห้าครั้งแรกเลยโดยคณะราษฎรจากสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นประชาธิปไตย
ครับ ครับ
อันนำมาสู่เป็นมรดกบาปที่เราได้รับมาเก้าสิบสามปีนี่แหละ
นั่นแหละ
ประเทศวนเวียนแต่กับนักการเมืองโกงนักการเมืองขายชาติอะพี่ประชาชนก็เดือดร้อนอะไรก็
ครับ ครับ
เพิ่มขึ้นครั้งแรกแล้วครั้งสุดท้ายก็ปีห้าเจ็ดโดยพลเอกประยุทธ์นะ
อืม
ผมเองก็ไม่ได้ ชื่นชมการรัฐประหารนะ
ครับ
จริงๆไม่ได้นั่นเลย
ครับ
แต่นั่นนะประเทศเรามันมันมีแต่เต็มไปด้วยนักการเมือง ชั่วๆนักการเมืองขายชาติไงมันเลยเกิดการรัฐประหารมันเยอะไงลองไม่มีพวกเหล่านี้ดูดิมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้หรอกใครใช่ไหมถ้าประเทศ
ครับ
ประชาชนอยู่ดีกินดีโอ้โห ใครจะอยากให้เกิดรัฐประหารนะพี่
ครับ
ใครจะมาทำรัฐประหารนะพี่แต่วันนี้นักการเมืองมันถลุงประเทศ
ครับ ครับ
มันขายชาติ
ครับ
มันมีแต่โกงกินบ้านเมืองประชาชนเดือดร้อน
ครับ
ก็เลยเกิดการรัฐประหาร
ผมว่าจริงๆนะการออกมารวมกำลังกันที่เป็นการแสดงออก
ครับ
ทางพลังประชาชนเนี่ยที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยผมว่ามันก็เป็นประชาธิปไตยประเภทหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็สมมุตินะสมมุตินะคือรัฐประหารเนี่ยจริงๆอ่ะส่วนตัวผมนะ ก็มองว่าไม่ไม่ดีหรอกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเรามีโอกาสมีประชาธิปไตยแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะมีการรัฐประหาร
ถูก
แต่ถ้ามันมีเพื่อจะหยุดอะไรบางอย่างที่มันเลวร้ายเนี่ย ผมส่วนตัวผมบางครั้งก็ใจอ่อนเหมือนกันนะ
อืม
ใจอ่อนเหมือนกันว่าเออเนี่ยประเทศไทยจะได้กลับมาสู่ความสงบความสุขความสามัคคีกันสักที คือคือผมกำลังเป็นห่วงว่า เอ่อ การที่ประเทศของเราเนี่ย มันมันมีกระบวนการการล่าอาณานิคม การล่าอาณานิคมเนี่ยมันหมายถึงว่าต้องทำให้ประเทศไทยอ่อนแอที่สุด
ถูกพี่
เมื่ออ่อนแอมากเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเขาก็จะเริ่มเข้ามาปกครอง ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใช้อาวุธจริงไม่ว่าจะด้วยวิธีการใช้ตัวแทนเขาเรียกว่าอะไรนะตัวแทนของเขาอยู่ภายในเราเองหรือไม่ว่าจะใช้วิธีการทางด้านเศรษฐกิจด้านธุรกิจหรือด้านการค้าพลังงานอะไรก็ตามเนี่ยมันค่อยๆเข้ามาครอบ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 อยู่เรื่อยในที่สุดแล้วเนี่ยถามว่าปัจจุบันเนี่ยประชาชนเราต้องจ่ายแพงเพราะอะไรฮะ
อ่า
จ่ายแพงก็เพราะว่า ทุนสามานพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่ารัฐประหารนะถ้าเกิดมาหยุดไอ้พวกนี้ได้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นคุณประโยชน์นะ ผมผมคิดอย่างนี้นะแล้วอย่างหนึ่งถ้าเกิดรัฐประหารแล้วประชาชนเนี่ยเดินถือดอกไม้เนี่ยเฮโลกันไปถือดอกไม้ให้กับทหารที่ออกมารัฐประหารเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นประชาธิปไตยประเภทหนึ่งนะ
คือผมไม่อ่านในโซเชียลประชาชนบางคนถึงกับโพสต์ว่า
<laughs> ครับ
ผู้ไม่ตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยเดือดร้อนหนักมากประชาชนน่ะแต่
ครับ
เบื่อกับนักการเมือง
ครับ
ชั่วๆนักการเมืองโกงๆนักการเมืองขายชาติเนี่ยเบื่อมากๆไม่ได้สนใจแล้วว่าประเทศจะปกครองด้วยระบบอะไรในเนี้ย
ครับ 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 ครับ
ขอให้ ปกครองและประชาชนอยู่ดีกินดีก็เพียงพอแล้ว
ครับ
แล้วไม่มีนักการเมืองโกงชาติไม่มีนักการเมืองขายชาติก็พอแล้วเขาคิดแค่นี้นะประชาชนอ่ะ
ครับ ครับ คือจริงๆนะผมมองอย่างนี้นะคือประเทศไทยนะมันไม่มันไม่มีการลงมติอะ
ครับ
หรือประชาพิจารณ์ว่าจะให้รัฐประหารไหม
อืม
เออถ้ามันมีเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นประชาธิปไตยป่ะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่านะ อยากให้ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนในประเทศไทยเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นนักเมืองนักการเมืองกลุ่มไหน ไม่ว่าจะเป็นนายทุนกลุ่มไหนก็ตาม ผมอยากให้ทุกคนคิดถึงความสุขสงบและสามัคคีของ ประชาชนทั้งประเทศเถอะ เพราะว่าความเป็นจริงแล้วตรงนี้มันคือความสุขอะ ถูกไหมฮะ มันคือความสุขอะแต่ถ้ามัวแต่อะไรนะ มัวแต่ทะเลาะกันเรื่องประชาธิปไตย ทะเลาะกันเรื่องเผด็จการ ทะเลาะกันเรื่องรัฐประหารเงี้ย ยิ่งโอกาสที่พรรคเนี่ยเอามา อะไรนะกระพือข่าวด้วยว่าจะมีการรัฐประหารจากเวทีที่ประชุมอนุสาวรีย์ชัยด้วยอย่างเงี้ย ผมก็ไปฟังย้อนหลังนะ ผมก็ไม่เห็นมีประโยคไหนเลยที่เขาบอกว่ามันจะต้องรัฐประหาร
อืม
เพราะพวกเขาก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว เพราะเนื่องจากว่าประเทศไทยของเรามันเป็นประชาธิปไตยแล้ว
ใช่ ครับ
ถูกไหมครับ